หัวคิดพร้อมทั้งความจริงใจนั่นเข้าไปแน่เด้อท่าน ฝากลูกหลานน้องคนนี้อย่าลืมเด้อนั่นเบอร์หนึ่ง เข้าไปเป็นที่พึ่งของพ่อแม่พี่น้อง มีการห่อนสิซอยเหลือ เข้าไปแล้วสิซอยเกลือให้พ่อแม่ทั้งหลาย ให้สำบายใจเด้อหากได้หลานคนนี้ มีความสุขขีล้น มีเงินทองให้แน่นอัง ฟังทองแปนแล้วจังสี เบอร์หนึ่งเด้อพี่น้อง อย่าไล่ถิ่ม แม่ละปล่อยหนี้อย่าไล่ถิ่ม แม่ละปล่อยหนี้ผู้ฟังเอ้ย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 หนอ อย่าลืมเด้อพี่น้องเบอร์หนึ่งคือนายณรงค์สิมพันธ์ผู้นี้มีความจริงใจกับพี่กับน้องทุกทุกเรื่องทุกทุกราวเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ